เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ เก้าพันสองร้อย บาท จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะพาท่านไปคำนวณกันนะครับ ผ่านตัวอย่างต่างๆที่ผมนำมาเสิร์ฟนะครับ ให้ท่านรู้ ก่อนอื่นนะครับ มารู้สูตรคำนวณเงินบำนาญกรณีชราภาพกันก่อนเลยดีกว่าครับ เงินบำนาญคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนนะครับ แบบตลอดชีวิตเลย ซึ่งจะได้รับกรณีชราภาพนะครับ ได้รับบำนาญชราภาพจะต้องสมทบนะครับ เงินประกันสังคมนะครับ มาครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ส่งเงินประกันสังคมมาครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จึงจะได้เป็นบำนาญชราภาพนะครับ ซึ่งจะได้รับนะครับ เงินบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ และจะมีการบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ สิบสอง เดือน ทุก สิบสอง เดือนนะครับ จะได้เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะ สิบ ทุก สิบสอง เดือนของ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะ เพราะนั้นสูตรคำนวณมันจะแบ่งออกเป็น สอง สูตร สูตรกรณีจ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเป๊ะๆเลยก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของจำนวนเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายนะ ก็จะได้เท่ากับบำนาญ ส่วนในกรณีสูตรที่สองนะครับ มันก็จะมีวงเล็บนะครับ คือบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะครับ ตามจำนวนปีส่วนเกินที่เกินมา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนั่นแหละนะครับ เอาละเมื่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปคำนวณกันเลยดีกว่าครับทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน เก้าพันสองร้อย บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ เอาจำนวนปีที่ส่งนะครับ ลบ สิบห้า นะ จะเท่ากับ ยี่สิบ ปีที่เกินมานะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบ บวก สามสิบ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันสองร้อย บาท ก็เท่ากับ สี่พันหกร้อย บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน เก้าพันสองร้อย บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปี หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ยี่สิบ บวก ยี่สิบสองจุดห้า เป็น สี่สิบสองจุดห้า สี่สิบสองจุดห้า เปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันสองร้อย บาทนะครับ เท่ากับ สามพันเก้าร้อยสิบ บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน เก้าพันสองร้อย บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า นะครับ เท่ากับ สิบ ปี สูตรคำนวณนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบ บวก สิบห้า นะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันสองร้อย บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญ สามพันสองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เงินบำนาญตลอดชีวิต ทำงานประกันสังคมนะครับมาทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน เก้าพันสองร้อย บาทนะครับ วิธีการคิดเหมือนเดิมนะครับ เอา ยี่สิบ เนี่ยแหละนะครับ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปี หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า ปีส่วนเกินมาเท่ากับ เจ็ดจุดห้า นะครับ ยี่สิบ บวก เจ็ดจุดห้า เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันสองร้อย บาท เป็น สองพันห้าร้อยสามสิบ บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน เก้าพันสองร้อย บาทนะครับ คราวนี้ถ้าเป็น สิบห้า ปีเป๊ะก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณได้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันสองร้อย บาทนะครับ เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ อ่า เรามาดูตารางกันหน่อยนะครับ ตารางนี้จะบ่งบอกนะครับจำนวนเงิน เอ่อ ไม่ใช่จำนวนเงินโทษที บ่งบอกจำนวนปีที่ส่งประกันสังคมนะครับ แล้วก็ล้อกับเงินบำนาญว่าได้เท่าไหร่ อย่างเช่น ส่งมา สามสิบห้า ปี ได้บำนาญ สี่พันหกร้อย บาท ส่ง สามสิบสี่ ปี ได้เงินบำนาญ สี่พันสี่ร้อยหกสิบสอง บาท ส่ง สามสิบสาม ปี ได้เงินบำนาญ สี่พันสามร้อยยี่สิบสี่ บาท ส่ง สามสิบสอง ปี ได้เงินบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปี ได้เงินบำนาญ สี่พันสี่สิบแปด บาท ส่ง สามสิบ ปี ได้เงินบำนาญ สามพันเก้าร้อยสิบ บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปี ได้เงินบำนาญ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปี ได้เงินบำนาญ สามพันหกร้อยสามสิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปี ได้เงินบำนาญ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาท ส่ง ยี่สิบหก ปี ได้เงินบำนาญ สามพันสามร้อยห้าสิบแปด บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบห้า ปี ได้เงินบำนาญ สามพันสองร้อยยี่สิบ บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบสี่ ปี ได้เงินบำนาญ สามพันแปดสิบสอง บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบสาม ปี ได้เงินบำนาญ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบสอง ปี ได้เงินบำนาญ สองพันแปดร้อยหก บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบเอ็ด ปี ได้เงินบำนาญ สองพันหกร้อยหกสิบแปด บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบ ปี ได้เงินบำนาญ สองพันห้าร้อยสามสิบ บาท ส่งประกันสังคม สิบเก้า ปี ได้เงินบำนาญ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท ส่งประกันสังคม สิบแปด ปี ได้เงินบำนาญ สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ บาท ส่งประกันสังคม สิบเจ็ด ปี ได้เงินบำนาญ สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า เอ่อ สิบหก บาท ส่งประกันสังคม สิบหก ปี ได้เงินบำนาญ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท แล้วก็ส่งประกันสังคม สิบห้า ปีนะครับ จะได้รับเงินบำนาญ จากประกันสังคม หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เงินบำนาญนะครับจะได้รับเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ สอง ปัจจัยหลักนะครับ หนึ่ง คือเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย ถ้าเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยยิ่งเยอะนะครับ แล้วก็ยิ่งเยอะก็จะยิ่งได้บำนาญมากขึ้นนั่นเองนะครับ โดย เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยสูงสุดจะเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และประกอบกับ สอง ปัจจัยจำนวนปีของการส่งประกันสังคม ยิ่งส่งประกันสังคมยิ่งเยอะก็จะได้รับเงินบำนาญสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เพิ่มขึ้นนะครับ ทุกๆ สิบสอง เดือนนะครับ หลังจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมาแล้วนะ ทุกๆ สิบสอง เดือนจะได้เพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้นถ้าสองอย่างประกอบกันนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินนะครับ สามสิบห้า ปีเนี่ยได้ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ด้วยฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินประกันสังคมที่สูงขึ้น นะครับ แต่ถ้าใครในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ ไปส่งมาตรา สามสิบเก้า เข้านะครับ แต่ถ้าเราหวังนะ เราหวังสิทธิประโยชน์จากมาตรา สามสิบเก้า ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดใครหวังเงินบำนาญจากประกันสังคม ถ้าด้านไปส่งมาตรา สามสิบเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะ มันก็ทำให้ฐานเงินสมทบนะครับ ใช้ฐาน สี่พันแปดร้อย บาทในการคำนวณ มันทำให้ ได้รับบำนาญที่น้อยมากนะครับ น้อยกว่ามาตรา สามสิบสาม เยอะเลย เพราะนั้นก็ระมัดระวังด้วยถ้าใครหวังเงินบำนาญนะครับ ก่อนจากกันนะครับ เช็คสิทธิ์ครบจบใน ที่เดียวนะครับ ผ่าน แอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code นะครับ สามารถเช็คเงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลนะครับ แจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทยอยนะครับ ตอบคำถามให้ทุกท่านเองนะ ใครมีเรื่องเกี่ยวกับประกันสังคมก็คอมเมนต์มาได้ ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ ด้วยคอมเมนต์หรือกดไลค์ กด Subscribe ก็ยังดีนะครับ